เอาละฮะเปิดหน้ายุทธศาสตร์แบบใหม่นะครับรถที่ไม่เหมือนใครของจริงนะฮะนี่มีชื่อว่ารถชักโครกนะครับผมทุกคน มันคือถอดแบบชักโครกมาเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมีหนูอยู่ในนี้ด้วยเหรอ โอ้โหใครออกแบบมาวะเนี่ย ถูโอ้มันมีหนูแฮมหนูอะไรสักอย่างขับอยู่นะฮะ อะไรอะโพลีฟิลเหรอโอ้โหพลังงานขี้หรือเปล่าครับเนี่ย ทุกคนครับไอ้เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่ปัญหาคือทุกคนฟังเสียงมันนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่เสียงก็เยอะทุกคนมันเสียงตดนะ เฮ้ย เนี่ย ดิฟด้วยเป็นไงแล้วจะโคตรเข้าโค้งดิฟ โอ้โห โอ้โหเร่งเสียงทุกคนหน่อยทุกคนไม่ได้ยินเสียงตด โอ้โห ปูดปูดโอ้โห นี่เปิดไฟเลี้ยวได้ด้วยเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนี่ไงไฟฉุกเฉินไฟกระพริบก็มีว่ะเฮ้ย โอ้โหเป็นรถชักโครกโอ้โห ความเร็วผมก็เห็นความเร็ว290เฮ้ยมันแรงมากเนี่ย300รถชักโครกอะไรวะเนี่ย โอ้โห รถชักโครกความเร็ว300กว่าทุกคน โอ้โหดิมไม่อยู่เลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหชักโครกกระเด็นนะ โอ้โหอึดด้วยนะฮะเนี่ย เป็นยังไง โอ้โหข้างหน้าล้อแบะฮะแต่ขับได้ครับ นี่ฮะตัวขับโอ้ยโอ้โหนี่มองจากข้างใน กระจกแสบตาเวียนหัวมาก โอ้ยไม่ไหวปวดหัวเมื่อกี้มองมุมมองเมื่อกี้ แต่เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก ไม่ได้มีคันเดียวทุกคนเดี๋ยวผมทุกคนดูฮะมันมีอีกคันหนึ่งนะครับผม ดูนะครับ เมื่อกี้ตัวตัวเบสนะคือตัวพื้นฐานโหลดสปอร์ตนะอ๋อนี่ซิ่งกว่าเหรอเมื่อกี้ก็ซิ่งแล้วนะ โอ้โห อันนี้ดึงเบรกไว้ฮะ <laughs> ปูดปูด อย่างเฟี้ยวเยี่ยวรถน่องเลยทุกคน โอ้โห เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้ด้วยนะเป็นไง นี่ดิฟด้วยเป็นไง มาลองความเร็วกันนิดนึงฮะ โอ้โห หักดีๆนะหักไม่ดีแม่งหมุนนะ ปูดปูด <laughs> อุ้ยรถอะไรวะเนี่ย ทุกคนต้องอึ้งฮะ โอ้โหผมก็สรรหามาได้จนได้เนาะรถอะไรชักโครกวันนี้ตอนแรกผมไม่ได้จะอ่านรถคันนี้นะทุกคน <laughs> แต่มอสมันมาใหม่พอดีฮะ ยังไม่ใส่เจตโต้นะ โอ้โหดูเข้าโค้งรถนะโอ้โหแดดสะท้อนตาดีมาก ความเร็วขึ้นไวกว่าคันเมื่อกี้นะ โอ้โหวิ่งดีๆมี400นะครับเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โหความเร็ว350กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะรอบขึ้นเร็วกว่าคันเมื่อกี้ด้วย60แล้วฮะ โอ้โห โอ้สะท้อนแดดนะควันออกเลย เหินไปเลยน้องโอ้โหเหินไม่ขึ้นนะ โอ้โห เสียงยังตดปูเป็นปูอยู่เลยฮะ โอ้โห เรื่องการเข้าโค้งก็ไม่ขี้เหร่นะครับคันนี้ มีดังปู้เลยนะฮะแบ็คฟลาย โอ้โหมันเร็วมากนะ คือเล่นดิฟยากอะทุกคนง่ายๆเล่นดิฟยากมากนะคันนี้ ทุกคนได้ดูกันก่อนนะฮะ โหแข่งกับพวกซุปเปอร์คาร์ชนะ เรื่องดิฟอาจจะห่วยแตกนิดนึงครับเพราะเครื่องมันแรงจัดลองแข่งกับซุปเปอร์คาร์ดูไหมมา ผมลืมบอกชื่อภาษาอังกฤษไปนะฮะรถชักโครกจริงๆแล้วมันมีชื่อว่า Skibidi Toilet นะฮะ คล้ายๆ Skibidi Toilet ละมั้งเนาะ แหมมันแรงจริงๆฮะ วันนี้นะครับทุกคนผมก็เลยจะแข่งกับนี่ครับแม็กลาเรนฮะประลองความเร็วกับรถซุปเปอร์คาร์กันนิดหนึ่งฮะ พร้อมนะ พร้อมนะเดี๋ยวนะมันต้องไปยังไงผมลืมละ อ๋อเมนู E ลืมพร้อมนะ3 2 1ไป โอ้ยมันออกตัวดีกว่าทุกคน โอ้แม็กลาเรนออกตัวดีมากครับ ไปแล้วฮะแม็กลาเรนไปแล้วฮะ ไปฮะ ซิ่งไปตดไปฮะ โอ้แม็กลาเรนความเร็วเท่าไหร่วะน่ะ มาแล้วฮะตีตื้อกลับขึ้นมาแล้วครับโอ้โหไม่น่าจะเชื่อครับแซงแม็กลาเรนยังโอ้โหออกตัวอาจจะไม่ดีเท่าฮะแต่ปลายเขามาเต็มครับวันนี้ โอ้โห แม็กลาเรนดูเป็นเด็กไปเลยฮะโอ้โหเจอรถชักโครกเราเข้าไป Skibidi Toilet โอ้โห380ครับขับดีๆมี400นะฮะ ดูมองภายในครับโอ้โห เฮ้ยบังคับดีๆเนี่ย โอ้โห ค่อยๆขับนะพวงมาลัยหนูขับอยู่นะฮะเนี่ย <laughs> โอ้โหมองภายในโคตรซิ่ง โอ้โห380ครับตัดแล้วครับ ตัดอยู่ที่386ครับผมความเร็วเมื่อกี้เห็นแล้วขึ้นแค่386แค่นั้นนะ แล้วก็ตัดลงมาฮะแต่แค่นี้ก็กินซุปเปอร์คาร์ได้สบายแล้วฮะ โอ้โห เร็วแรงมากครับแม็กลาเรนทิ้งไม่เห็นฝุ่นแล้วฮะ โอ้แม็กลาเรนถึงกับเบาแล้วเราความเร็วเจอคันนี้ก็ไปคือแบบท้อเลยอะ ไม่มีใครไล่หวดตามทันแน่นอนนะงานนี้ต้องระดับ hypercar อย่างโคนิเซกอะไรเงี้ยอาจจะทันอยู่หรือเปล่า นะ โอ้โหลัมโบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะกินขาดอยู่แล้วฮะ โอ้โห พลังตดพลังขี้นี่มันแรงจริงทุกคนสุดยอด แค่ประคองไปฮะ อาจจะมีโยกๆมากฮะแต่ไม่โยนนะฮะรถเนี่ยยังเลี้ยวแต่ถ้าเลี้ยวแรงเฮ้ยแม่งโยนเฮ้ยอุ้ยหักเยอะไม่ได้ว่ะหักเยอะปุ๊บแม่งโยนว่ะรถ อุ้ยถ้าหักเยอะแม่งโยนนะทุกคน โอ้แต่อย่าหักเยอะนะเพราะความเร็วมันสูงไง ทฤษฎีก็หมดรถทั่วไปแหละถ้าขับเร็วๆอยู่แล้วลองไปหักพวงมาลัยกระทันหันเนี่ย ก็คือคว่ำได้เหมือนกันนะฮะ โอ้โห ควันออกเต็มเลย โอ้โหรอบนี้เราเป็นบูกติตัวแรงนะฮะ เปิดประทุนนะครับนี่บูกติตัวอะไรแป๊บหนึ่งนะมันมีหลายบูกติเหลือเกินบูกติ มิสเตอร์โอ้โหอ่านออกเสียงยากเหลือเกินนะฮะโอ้จริงแล้วผมมีรถอีกหลายคันนะอย่าลองอันนี้ขอแบบลองแรงๆแข่งกับไอ้รถชักโครกนี้ก่อนนะ พร้อมนะ3 2 1พร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วไป ออกตัวสู้ปกติไม่ได้จริงนะทุกคน โอ้เร็วมากเร็วมากโอ้โหปกติแบบทิ้งเลยฮะ ทิ้งเลยใช่ไหมครับทิ้งเลยใช่ไหม มาอุ้ยเร็วมากปกติตัวนั้น อุ้ยทิ้งเกินทิ้งเลยอะ โอ้โหกินขาดนะไปฮะเจอพลังตดของรถเราไป โอ้แรงมากแรงมากจะแซงขึ้นได้ไหมปกตินั่นก็แรงนะทุกคนไม่ขี้เลยอ่ะ อุ้ย325โอ้มาแล้วฮะ มาวันนี้ความเร็ว386ใช่ไหม ถ้ามากกว่านี้ก็คงสู้ไม่ได้เหมือนกันฮะแต่ไล่มาติดๆครับ โอ้โหจะแซงแล้วฮะ ปกติความเร็ว386โอ้ยเท่ากันเลยนี่ โอ้โหความเร็วพอๆกันนะ โอ้โหไล่จี้ตูดกันมาครับ ไล่จี้กันมาฮะจังหวะนี้ขึ้นแซงได้แล้วครับผมโอ้ย ปกติ300โอ้โหมีผ่อนนะเมื่อกี้เขามีผ่อน โอ้โหความเร็วพอๆกันเลยฮะกับคันนี้ วันนี้ถอดเครื่องยนต์ปกติมาปะเนี่ย โอ้โหถือว่าสูสีนะฮะงานนี้ โอ้โหสูสีมากสูสีมาก โอ้โห383ฮะ เฮ้ยทิ้งห่างกันไม่เยอะทุกคนเพราะความเร็วมันใกล้เคียงกันมากฮะ290ว่าความเร็วมัน drop ลงฮะ โอ้โห เครื่องยนต์พอๆกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าบอทมันขับนะฮะความเร็วก็เลยแบบมี drop บ้างอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ข้างหน้ามีทางแยกว่าเดี๋ยวว่าจะแวะเข้าสักหน่อย อุ้ยเบรกไม่ได้อ่ะห้ามเบรกทุกคนเบรกปุ๊บคว่ำเลย โอ้โห เบรกปุ๊บคว่ำปั๊บฮะ เฮ้ยแต่ยังไม่พัง เฮ้ยยังได้อยู่ โอ้ยแค่ศูนย์ถูกล้อเสียทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ หมายยังปกติ มันมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้วตั้งรอบใหม่ตั้งรอบ ชอบจังเลยมีเสียงตดแล้วมีเสียง <laughs> โคตรไพเราะ เอาแล้วฮะเขาขึ้นแซงมาแล้วฮะ โอ้โห ปกติขึ้นแซงมาแล้วนะฮะ อุ้ย <laughs> เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ผมเบรกปุ๊บเสียทรงเลยฮะ โอ้โห โอ้โหเบรกปุ๊บเสียทรงปั๊บฮะ โอ้โห เดี๋ยว ผมย้ายฝั่งนะผมไม่เกียจรอแล้ว ผมย้ายนะผมยกเลยนี่อยากย้ายยกแม่งเลยนั่นแหละ แค่นี้แหละง่ายๆ โอเคเดี๋ยวผมไปหวดตามปกติก่อนนะ มา ทุกคนว่าผมจะวิ่งตามปกติทันไหมใช้เวลานานไหม ลองดูฮะ เอาไปส่งแล้วก่อนเดี๋ยวเราจะต้องจี้ตามให้ทันนะ ตอนนี้รู้ไปถึงไหนแล้วนะ ห้ามเบรกนะครับกติกาคือถ้าจะเบรกคือต้องปล่อยให้มันไหลยาวๆไปก่อนนะฮะแล้วให้ความเร็ว drop ลงแล้วค่อยกดเบรกนะ เพราะความเร็วขนาดนี้กดเบรกคือหัวทิ่มทันทีฮะ นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ ปกติอยู่ไหนแล้ววะ โอ้โห หาปกติอยู่ฮะหาปกติไม่เจอฮะปกติทิ้งหนีไปเลยฮะ โอ้โหปกติเร็วจริงๆฮะได้ไงเห็นแล้วครับ เห็นเหลืองๆแล้วครับ เหลืองไม่ใช่ขี้นะครับอันนั้นปกติครับผม มาฮะ ไล่จีตามมาติดๆฮะจังหวะนี้ ปกติก็350กว่าครับแรงไม่แพ้กัน โอ้โห ไล่ตามหลังมาครับผม จังหวะนี้ขึ้นแซงฮะโอ้ เป็นไงเล่าไอ้บุกติเอ้ยบุกติเลยจะเชื่อจะสู้บุกขี้ของเราฮะ โอ้โห เร็วแรงมากครับ โอ้โหนี่ก็เหนือใช้พลังงานน้ำมันนะฮะอันนี้เราใช้พลังงานขี้นะครับผม สุดยอดรถ โอ้โห โอ้โหเป็นไงฮะแซงได้กินขาดครับนี่ผมปล่อยชะลอคันเร่งก่อนนะ ในกรณีที่จะเบรกนะฮะอย่างที่บอก ก็ค่อยกดอย่างนี้ฮะ ค่อยๆกดย้ำๆๆๆนะขนาดกดย้ำๆๆๆเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันเสียทรงได้เลย โอ้โห รถแรงจริงฮะทางก็กว้างจริง ผมสามารถกินมาอีกรอบได้อะลองดูฮะ เปิดไฟฉุกเฉินด้วยฮะเพิ่มความแรงนี่เกี่ยวกันไหม โอ้โห หนูขับนะเนี่ย ไปฮะ ไอ้หนูเองจะหนีพี่ไปไหนลูก บูกติเหรอ บูกติต้องเสยด่ามทุกหน่อยทุกคน เอาความเร็วเต็มที่เลยฮะ ผมจะเสยตูดไปนะ3 2 1เฮ้ย นี่เป็นไงชนมันด้วยเป็นไง มันสู้อ่ะเฮ้ย <laughs> ชนเขาเราคว่ำเองนะทุกคน โอ้โห อันนี้มันร้ายว่ะ เอาไหม เราชนไหมคว่ำไหมชนยากมากโอกาสเราคว่ำสูงกว่าเพราะรถเราสูงกว่านะฮะรถมันเตี้ย โอกาสที่จะคว่ำมันยากมาก ไล่หวดมาให้ได้ฮะ โอ้โหจะเครื่องยนต์อะไรวะเนี่ยเครื่องยนต์มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไอ้ถังนี่ก็น่าจะเป็นถังน้ำมันหรือเปล่า <laughs> นะ มันต้องชนในความแรงที่ ชนข้างๆก็ไม่ได้แม่งโคตรแข็งเลยชนตูดมันก็ไม่เป็นไรเลยทุกคนดูดิ ทุกคนดูนะ โอ้โห เอาแล้วเว้ย เฮ้ย เห็นไหมฮะ กลายเป็นเราเสียศูนย์ซะเองอะทุกคน ยากมากครับทุกคน ยากผมบอกเลยกดมาลงยากมากไอเนี่ย แม่งโคตรแข็งเลยอะ โอ้โห ปกติแม่งโคตรลงยากว่ะ โอ้โหของจริงว่ะ ยอมใจปกติอะ หวดเท่าไหร่หวดทันนะฮะแต่ทำให้มันคว่ำให้มันพังเนี่ยยากมาก ชนตูดมันกลายเป็นเราเสียทรงเองนะ แล้วเราชนข้างๆอ่ะเดี๋ยวลองผมลองเบียดข้างหน่อยดิ เบียดแบบเบียดเลยอ่ะ ขอเบียดข้างหน่อยฮะ เอาละฮะความเร็วขนาดนี้ ความเร็วจุดสูงสุดขนาดนี้ นี่ไง นี่ชนข้างมันเรียบร้อยฮะ เฮ้ยมันเสียทรงว่ะมันเสียทรงว่ะโอ้โหชนมายางแตกฮะ อ้าวถึงปลายทางพอดีทุกคน โอ้โห ดูสภาพครับมันยางแตกรถพังเสียศูนย์ส่วนเรานี่ <laughs> เละกว่ามันเยอะฮะ โอ้โหถึงปลายทางพอดีครับทุกคน เป็นหนังที่ลองความเร็วแข่งกันได้มันมากครับผมสุดยอด ควันออกเลย มาในเกมทันทีฮะจะทดสอบต้องทดสอบกระโดดการโดดตลอดนะฮะไม่ได้ทดสอบก็ไม่ได้นะฮะทุกคนแต่ล้อนี่มันคือล้อแดกนี่หว่าผมเพิ่งสังเกตนะครับผม เนาะ ล้อมันออกมาแบบว่าเพื่อขับทางตรงโดยเฉพาะเลยฮะความแรงเน้นความแรงมากรถคันนี้ฮะ ข้างในไม่มีอะไรฮะว่างเปล่าผมมาเข้ามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว ไหมฮะว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับ โอเคพร้อมโดด มาดูกันนะ โอ้ย โอ้โหอันนี้ลงไม่สวยครับอันนี้ผมไม่ชะลอจริงๆต้องชะลอหน่อย เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นปลายทางนะครับ ไป โอ้โห ความเร็ว300ง่ายๆเลยฮะฟิว โอ้ลูกลมดีไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ โอ้โหไม่เน้นกระจายฮะเน้นสะท้อนแดด โอ้โหมันล้อมันพับเลยฮะ โอ้โหอะไรไม่กระจายเหมือนรถคันอื่นเท่าไหร่นะฮะโอ้โหเน้นแบบยุบตัวฮะ แม่ แสบตาดีจริงๆเชียร์ เอาเรื่อง